สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราพา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ อันนั้นช่องอะไรคะ
อันนี้ คนอ้อย อ้อยพลคน คนอะไรก่อน
คนบนดอย
เออคนบนดอย อ้อยพลคนบนดอยไม่พี่น้องกับข้าวมาแล้ว
<laughs> เพิ่นจำชื่อช่องบ่ได้พี่น้อง ยูทูบเบอร์กับยูทูบเบอร์มาปะทะกัน
กับข้าวมาแล้วนะครับนี่
เดี๋ยวเราไปสั่ง อันนี้เป็นร้านลาบ อะไรนะ สารคาม เนื้อสดสดเด้พี่น้อง เนื้อสดมากค่ะ ร้านนี้มากินประจำเลย มาจนมาเป็นลูกค้าประจำเพิ่นแล้วพี่น้อง พริกข้าวคั่วก็มีขายนะคะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเนื้องัว เพิ่นเฮ็ดให้สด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 เลย อันนี้ชื่อร้านมีชื่อว่า เนาะ ก๊อฟกับกิ๊บนะคะ นี่ทุกคนชื่อร้าน อันนี้แม่ค้าเพิ่นใจดีเด้อพี่น้อง เพิ่นให้หลาย เนื้อก็สด โอ้ย หั่นสดๆเลยค่ะ ตับ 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 อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียว อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวพี่น้อง ส้มเพิ่นก็มีขาย อันนี้สี่ห่อ หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน ทำสดๆเลยพร้อมกินละพี่น้อง บรรยากาศในร้านก็กว้างขวางดีนะคะ บรรยากาศ น่านั่งมาก นี่เดี๋ยวเพิ่นมาเสิร์ฟแล้วพี่น้อง ว้าว
มาแล้วข้าวมาแล้ว
นี่ สดสดเลยซอยจุ
นี่ซอยจุมาแล้ว
ได้หลายหลายพี่น้อง เนื้อสดสด อันนี้โอ้โหลาบ
ร้านนี้เรามากินประจำ
เหมือนลาบเหนือเลยค่ะทุกคน ได้เยอะมาก
นี่เป็นน้องกับข้าวมาแล้ว
เหลืออันนั้น
เยอะนะ
ก็สั่งอุเพียให้เธอ เออ
คนนะ
เอา เพราะว่าเธอกินดิบไม่ได้นะ
สั่งอูพีอูเพียกินได้
เธอกินดิบไม่ได้ เธอต้องกินสุกได้อย่างเดียวนะคะ
กินได้คือเก่าแหละจ้า
นี่อย่ามาเถียงกินนะจ๊ะ
กินน้ำกัน กินน้ำกันอย่ากินคนเดียวนะจ๊ะ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว แม่ค้า ในแผงแม่ค้ารางวัลที่หนึ่งเป็นเลขอะไร
หนึ่งยังไม่รู้แต่สองกับสามซื้อได้แล้วแต่วันที่หนึ่งยังไม่รู้
บอ เล็งก่อนนะคะว่าจะมีรางวัลที่หนึ่งไหม อ๋อ ไม่มีเลขในดวงใจเลยตอนนี้
ทะเบียนรถมีไหมสามตัวตรง
ตัวไหนนะ
สี่ตัวไม่ได้เหรอคะ ห้าแปดเก้ามีไหม
มีสาม
ๆโอ้มีสอง
สามแปดเก้า
มีสามแปดเก้า
อืม
เก้าเก้าแปด
ถ้าไม่ อันอิหยังหั่นน่ะ สมาเก้าหลายคักหลายแน่แท้นี่
อืม เก้าเก้า
เก้าเก้าห้า
สี่เก้าเก้าเก้าห้า
ห้าห้าเก้าห้า
อยากได้สามตัวตรง ไม่เป็นไรค่ะแม่ค้า <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> เราอยากได้สามตัวตรงๆ เราจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง มาแล้วอุเพียนะคะ
เดี๋ยวเพียนี่
โอ้ย อาหารมาแล้วค่ะทุกคน
โอ้พี่น้อง
แซ
เพีย่
บๆ น่ากินมาก โอ้โห
เพียนะ
มันก็เหมือนอ่อมใช่ไหม
อืม
มาแล้วค่ะ
แต่แถวนี้ก็อ้อมเพียแหละแต่ว่าแถวเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เพีย มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
กินโชว์ได้ไหม
ว่าไม่อยากกินโชว์ กินโชว์ไม่เป็น ทานก็ แซ่บ
แซ่บๆ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ชวนพี่น้องมากินข้าวเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ
ๆแซ่บๆพี่น้อง
มากินข้าวนำกันแซ่บๆจ้า
ได้เวลากินแล้วนะครับ ข้าวเหนียวเขาเป็นกระติบพี่น้องเลย